คือข้อกล่าวหาซึ่งคุณวุฒิพงศ์ ที่เป็นสสปราจีนบุรีรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ปราจีนบุรีที่ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลกรณีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ก็ปรากฏว่าร่วมแถลงข่าวกับทางด้านของประธานกรรมาธิการ แรงงานของ รัฐสภา นี่ คุณวุฒิพงษ์ไล่เรียงเหตุการณ์เนี่ย24 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะ มีคนแอบอ้างเป็นกรรมาธิการแรงงานติดต่อเข้ามาที่สำนักงานจัดหางานปราจีนบุรี เพื่อจะลงพื้นที่ก่อสร้างโรงงานบริษัททุนจีน เรียกรับผลประโยชน์แต่เจ้าหน้าที่วันนั้นกังวลก็เลยโทรศัพท์ชวนเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง สันติบาล กับกรมน ลงพื้นที่ไปด้วย วันนั้นผู้ที่แอบอ้างไม่ได้มีเอกสารอะไรมาจากกรรมาธิการแรงงานแต่มีบัตรเข้าออกอาคารรัฐสภา
แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้ติดตามสสท่านหนึ่ง
ภายหลังตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ราชการได้เชิญตัวผู้แอบอ้างไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักระเบาะไผ่
แต่ต่อมา 26 เมษายน
คุณวุฒิพงศ์บอกว่าผมได้ไปพบ5เสือแรงงานจังหวัดปราจีนบุรีเพราะว่าได้รับร้องเรียนเรื่องนี้ละค่ะว่ามีคนแอบอ้างกรรมาธิการแรงงานแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ราชการเนี่ยเหมือนกับไปยืนเป็น background ให้เจ้าหน้าที่ก็ไม่สบายใจกลัวจะมีความผิดไปด้วยก็เลยร้องเรียนมาที่คุณวุฒิพงศ์
แล้วคุณวุฒิพงศ์ก็ระบุว่า 27 เมษายน
ก็กลุ่มแอบอ้างกลุ่มเดิมนี่แหละชะล่าใจหรืออย่างไรลงพื้นที่ไซต์งานก่อสร้างทางหลวงชนบทก็เลยมีการซักซ้อมแผนกันคร่าวๆว่าจะไปบุกจับ กลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยอ้างชื่อสสคนเดิมแบบเดียวกันกับวันที่ 24 เมษาเลยค่ะโดยทุกคนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับกรรมาธิการแรงงานจากนั้นก็มีการควบคุมตัวกลุ่มคนที่แอบอ้างทั้งหมด 6 คนไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเมืองปราจีนบุรีแต่ว่า 3 คนในนั้นน่ะขับรถหลบหนี
แล้วคุณวุฒิพงศ์ก็ระบุว่า
กลุ่มคนเหล่านี้มักจะลงพื้นที่ไซต์งานขนาดกลางขึ้นไปก็คือคนงาน 10 คนขึ้นไปแล้วก็จะตระเวนไปก่อนดูว่ามีความผิดไหม ความเสียหายที่คนกลุ่มนี้ไปแอบอ้างข่มขู่เรียกทรัพย์เนี่ยเรียกว่านับหมื่นบาท
ขณะที่คุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง บอกว่าเคราะห์ดีที่สสเอาใจใส่ติดตามเหตุการณ์ กรรมาธิการแรงงานโดนแอบอ้างมาหลายรอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกสมุทรสงครามสมุทรสาครก็มีคนไปแอบอ้าง ยืนยันแจ้งกับบริษัทต่างๆว่าไม่มี ที่ไปไล่บี้ตบทรัพย์ ทราบว่ากรณีนี้ได้มาก็หลายหมื่น ขอฝากสื่อมวลชนไปตามบริษัทต่างๆในพื้นที่ที่เป็นโรงงาน ถ้าอ้างกรรมาธิการแรงงานขอให้ตรวจสอบแล้วช่วยแจ้งเข้ามา นักข่าวก็เลยถามว่ามันปรากฏเป็นข่าวมีชื่อคุณสุเทพอู่อ้น บัญชีรายชื่อก้าวไกลจะต้องเรียกมาคุยไหม
คุณสฤษดิ์พงศ์บอกว่าก็คงมีการสอบถามมาแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยกัน
แต่ยังบอกไม่ได้ด้วยว่าคุณสุเทพ
ว่าคุณเกี่ยวข้องไหมต้องฟังหลายฝ่ายก็รับปากแล้วว่าจะไปตรวจสอบโรงงานที่ปราจีนบุรีเดี๋ยวจะไปพบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้บี้ตบทรัพย์หาผลประโยชน์กับบริษัทต่างๆนะครับโดยจำนวนที่ทราบมาเนี่ยก็หลายครั้งแล้วก็หลายหมื่นบาทด้วยกันต่อครั้งนะครับถ้ามีกลุ่ม คนใดที่อ้างว่าเป็นคณะกรรมการการแรงงานก็ขอให้ตรวจสอบบัตรนะครับแล้วก็แจ้งมายังคณะกรรมการการแรงงานด้วยผมไปดูแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็ไม่มีบัตร นะครับเพียงแต่มีบัตรห้อยคอในฐานะเป็นผู้ติดตามสสท่านหนึ่งแค่นั้นเองก็ท่านสุเทพก็เป็นคณะกรรมการในชุดอยู่แล้วก็ต้องสอบถามหลังจากการมีการประชุมแต่ว่าในส่วนตัวผมยังไม่ได้พูดคุยกับท่านสุเทพนะครับว่า บุคคลกลุ่มนี้เป็น ในผู้ติดตามของท่านจริงหรือไม่เรื่องของการขับกรรมาธิการเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นต้องดูหลายประเด็นเพราะว่าคณะกรรมการของสสที่ได้มาเนี่ยเป็นการแต่งตั้งโดยมติของสภาชุดใหญ่ว่าในเรื่องของการกระทำความผิดเนี่ยก็ต้องดูว่ามันถึงท่านสุเทพไหมท่านสุเทพรู้ไหมนะครับซึ่งว่าท่านสุเทพไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เพียงแต่เขาอ้างว่านะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเสียชื่อก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องฟังท่านก่อน
ประเด็นก็คือเมื่อวานนี้นักข่าวช่อง3คุยกับคุณสุเทพ คุณสุเทพยอมรับว่ากลุ่มคนที่ถูกอ้างอิงถึงเป็นคนที่ตัวเองให้ลงพื้นที่ไปเองจริงๆเพราะเคยมาช่วยงานตั้งแต่สมัยสภาชุดที่แล้ว
พอสภาสมัยนี้ก็เลยแต่งตั้งเป็นผู้ติดตามค่ะ
แล้วคุณสุเทพเห็นว่ามันมีประเด็นแรงงานข้ามชาติทะลักก็ให้ไปดูเพื่อนำข้อมูลมาเสนอในกรรมาธิการ ตัวเองเป็นหนึ่งในอนุที่ดูแลเรื่องแรงงานต่างด้าวเพราะฉะนั้นยอมรับว่าส่งไป แต่ประเด็นเรียกรับผลประโยชน์ ประเด็นนี้ คุณสุเทพบอกนะครับทุกผู้ชม กรณีที่อ้างว่ามีการเรียกรับเงินโรงงานละ 20,000 บาท ยังเป็นสิ่งที่สงสัยทำไมไม่มีหลักฐาน หรือถ้ามีหลักฐานทำไมไม่แจ้งความไปเลยเพราะไปที่โรงพักด้วยกันแล้ว การไม่มีหลักฐานเอามาพูดแบบนี้ทำให้เสียหายและเป็นกรณีรุนแรง จะให้เจ้าตัวที่ถูกพาดพิงเนี่ยแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทเพราะถ้ามีหลักฐาน
ดำเนินการได้เลยผมไม่ได้ปกป้องอยู่แล้วเจตนาก็คือเราให้ลงพื้นที่ไปเพราะว่าให้ไปหาข้อมูลคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ลงพื้นที่กันหลายรอบผมไม่มีเวลาว่างที่จะไปร่วมก็ใช้วิธีการคือเอาทีมงานที่เคยร่วมงานกันนี่แหละลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล
สอบถามแล้วใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์บอกก็ว่ากันไปเลยตามกฎหมาย
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณสุเทพถูกถามว่าการันตีได้ 100% ไหม คุณสุเทพบอกคุยแล้ว มีบันทึกประจำวันเรียบร้อย ก็เห็นไปด้วยกันกับนายวุฒิพงษ์ด้วย นักข่าวก็เลยถามว่าวันที่ลงบันทึกประจำวันผู้ติดตามจำนวนหนึ่งขับรถหนี คุณสุเทพบอกว่า
หลบหนีหรืออะไรก็ตามมีหลักฐานประจักษ์ไหมล่ะว่าเรียกรับผลประโยชน์ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ก็ไม่ควรจะทำอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็ย้ำว่าถ้ามีหลักฐานออกมาเปิดได้เลยไม่ปกป้องอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นทำงานเรื่องแรงงานเป็นผู้นำแรงงานจนมาเป็นสสถ้ามีเรื่องแบบนี้ขอให้เอามาเลย จะเสริมเต็มที่ในการกำจัดคนเหล่านี้ออกจากระบบเรียกรับผลประโยชน์
ผมก็สอบถามกับทีมงานแล้วนะครับ ไม่มีแน่นอนนะในเรื่องรับผลประโยชน์แต่เป็นการพูดถึงอาจจะ นู่นนี่นั่น ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปว่ากันตามกฎหมาย คนที่เป็นผู้แทนในพื้นที่ คนที่เป็นข้าราชการในพื้นที่ ทำไมถึงปล่อยปละไม่ให้มีการดำเนินการตรวจสอบ มีอะไรที่แอบแฝงมากกว่านี้หรือเปล่า
บันทึกประจำวันเนี่ยมันลง3คนแล้วอีกเขาบอกว่าอีก3คนเนี่ยขับรถหลบหนีด้วยเหมือนมีกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยฮะ
ก็โอเคมีการหลบหนีอะไรต่างๆแล้วมันมีหลักฐานที่ประจักษ์ไหมว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งไม่มีหลักฐานประจักษ์ก็ไม่ควรที่จะทำอะไรให้มันเกิดความเสียหายไงอันนี้มันไม่ควรเนี่ยถ้าในส่วนกรรมาธิการนะครับไปอย่างถูกต้องและแจ้งไปนะครับส่วนใหญ่และที่ไปเนี่ย มันไม่ได้ประจักษ์กับข้อมูลความเป็นจริงอยู่แล้ว เราก็น่าจะรู้ดีเราก็พยายามทำข้อมูลในเชิงลึกนะครับเพื่อที่จะได้มีข้อมูลแล้วก็นำเสนออย่างเป็นระบบเพื่อที่เอาข้อมูลประกบกันในการที่จะได้ให้มีการแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้มันถูกต้องถ้ามีหลักฐานเรามาจัดการได้เลยผมไม่ได้ปกป้องแน่นอนอยู่แล้วเอามาเลยครับเดี๋ยวผม จะช่วยส่งเสริมเต็มที่เลยในการที่จะกำจัดคนเหล่านี้ออกจากระบบการเรียกรับผลประโยชน์
พี่สุเทพเนี่ยส่งไปแบบลับใช่ไหมครับ
รับครับไปแบบลับแน่นอน
อ้าวนี่เรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันเพราะเป็นข้อกล่าวหาร้ายแรง
ค่ะ
และจริงๆก็ไปเอาอดีตคนที่เคยอยู่ร่วมพรรคใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ คุณวุฒิพงศ์
อ่ะ